ความสัมพันธ์จะไม่มีวันเติบโต หากวันนี้ปราศจากการพูดคุย ไปเจอประโยคหนึ่งมาเขาบอกว่า ความสัมพันธ์มันจะเป็นเรื่องที่ยากขึ้น หากวันนี้เราไม่สื่อสารกัน หลายคนเลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยการระบายความรู้สึกผ่านสเตตัส หลายคนเลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยการไม่พูดและเก็บไว้ในใจเงียบๆ โดยลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของความสัมพันธ์คือการสื่อสารกัน ให้เข้าใจถึงปัญหาที่เกิด หากคนสองคนไม่สื่อสารกัน ยังไงมันก็ไม่มีวันที่จะเข้าใจ มีอะไรในใจให้พูด ไม่พอใจตรงไหนให้บอก อย่าคิดแทนกัน และที่สำคัญอย่าคิดไปเอง ความสัมพันธ์จะไม่มีวันเติบโตหากวันนี้ปราศจากการพูดคุย